เรียนตามอายุ
เดี๋ยวที่ไทยอ่ะเดี๋ยวส่งลงแล้วกัน
เรียนตามไป
ลงลายกลุ่มแล้ว ไอ้ผมขึ้นมาข้างจะไกลขึ้นมาข้างไกล มาข้างผมขึ้นมาข้าง โอเคโอเค เขียนเทนออกเอามา
เดี๋ยวนี้มันให้สั่นที่นี่ดีกว่าเนาะ
ไหน
ตอนมือที่มีลายปี ทำแล้วเดี๋ยว ไปลงกระเป๋าหน่อย1 2 3 1 2 3 1 2 3
เอา โอเค แล้วว่านี่งามมันเนาะ
ไปเล่เนาะ
ไกลมา อ่านเขาอ่านไกลเขาหลวงไหมเพื่อนผมลูกศิษย์
เอามุกมัดมือกับพอแล้ว
ไกลว่าไกลกับหิวพอดี
เอามุกมัดมือกับพอ
โอ้ยเจอตัวแล้วน่ะ
มาแท้นะขอมัดมือพอแล้วนะ
ผมมัดมือพอแล้วนะ จงมัดมือเจอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ไกด์เอามีนี่เนอะไกด์นำเที่ยว นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มกัน
ทีนี้ก็ยอดแล้ว
ที่ไหน แล้วรถตีบล่าเป็น
โอ้ก็เป็นยัง
หายไปหูมาหรอ หายตึ้ง
มีกล้องวงจร
ฮะ
ตรวจสอบได้
หายไปหูตึ้งเอาไปแล้ว กว้างขนาด
เขาจะเอาไปขี่บ้านเขาอ่ะ เจ็บแปลกนี่แล้ว มันเรียบร้อยเนาะ
ไม่ห่างไม่ห่างบอก ไม่ห่างที่ไหนวิหารบอก ก็บ้านเนี่ย
อันนี้เก่า
มันเปิด
นี่ศาลา มีกะ มี มันกุฏิมีอยู่ข้างหลังมั้ง กุฏิก็อยู่ข้างหลังเหรอ การงานเปิดโอ้คนหลวงที่นี่ ตั้งให้แล้วตรงเก่า ที่มันแล้วแต่
น้อยตัวหลวง
โอ้มันมีกุฏิอ่ะฮะมีกุฏิอ่ะ
เนี่ยแบบ
ที่ใหญ่กว่า ตั้งเดินหมด
เวลาไม่ทันอ่ะทำไม่ได้
มีแบบพุ่น
ก็คืออะไรพวกเรา
มีแบบพุ่น บอกก่อน มันอยู่พุ่นหรอ โอ้ไหลเราขึ้นมาอะไรล่ะ โอ้ลาไป
นี่ไงท่านนอน เฮ้ย ออกมาได้เว้ย ออกมันได้
ได้ครับเดี๋ยวมาใกล้
มีตั้งออก
ฮะ
มีตั้งออก
นั่งหัว
ตัวล้อรถอ่ะบะ ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ อ๋อมันมีแล้วครับหมดงบแล้วครับ หมดงบแล้วครับมันมีแล้วครับ มันมีวันเสาร์แล้วครับ มันมีวันเสาร์แล้วครับ ฮัลโหล มันมีวันเสาร์แล้วครับ